ครับณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้มีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้มีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เราครับกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับสำหรับพวกเราวงลูกทุ่งร่มแกลงนะครับของทางแกลงวิทยาสถาวรในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับวงลูกทุ่งร่มแกลงของทางโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรนั้นจะมาถ่ายทอดอารมณ์เพลงบทเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆของตำนานแห่งลูกทุ่งราชินีผู้โด่งดังคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับกับบทเพลงดวงจันทร์ในดวงใจซึ่งใช้เวอร์ชั่นของคุณยุ้ยญาติเยอะนะครับสำหรับในวันนี้นะครับลีลาใดนะครับที่สบอารมณ์ทุกท่านโปรดจงเก็บไว้เป็นความสุขลีลาใดที่ผิดพลาดทั้งไปโปรดอภัยนะครับเพราะพวกเราเป็นวงดนตรีน้องใหม่ซึ่งไร้เดียงสาคำติชมที่ทุกท่านมอบให้ในวันนี้เราจะนำกลับไปพัฒนาเพื่อสืบต่อไปนะครับณโอกาสต่อจากนี้ไป ขอจูงมืออันสูงเกียรติของคณะกรรมการทุกท่านและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพบและสัมผัสกับวงดนตรีไทยลูกทุ่งร่มแกงกับบทเพลงดวงจันทร์ในดวงใจ
เมื่อเพลงหวานแทนคำละลายเลือน นึกถึงเดือนดวงอารามเคยแจ่มใส กล่าวถึงพุ่มพวงพรากจางจากไป แต่ในใจ ยังใสสวย ด้วยดวงจันทร์ ที่เมืองหลวง น้ำ คือ พุ่มพวง ลอยดวงโดดเด่น ดังเห็นใจ สุดเสียงร้องของพุ่มพวงลอยปลิว เปลียวประหนึ่งหินจากคนไทย ฟังเสียงยังชอบกัน ท่าทางเต้นนั้นแฟนชมกันว่า เกลียวกลาวสาวหนุ่ม กระชวยกระชุ่มเมื่อดูพุ่มพวง เสียงร้องก็เด่น ท่าเต้นยิ่งประทับสู่ แฟนพุ่มพวงยังชอบกัน จากวันนี้ ไม่มีตัวพุ่มพวง ฉันสูงคงยังเหลือแต่ดวงจันทร์ คำนี้ แฟนเพลงให้กัน พุ่มพวงดวงจันทร์ คือดวงจันทร์ในดวงใจ
กำหนดการนำสินค้ากลับ ณ จุดย่อยไทยเก้าพันแปดกว่า ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะครู อาจารย์ และผู้เข้าร่วมแสดงงาน สามารถนำสินค้ากลับได้ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา โดยผู้จัดจะเปิดประตูโหลดที่ประตูให้ผู้นำสินค้ากลับได้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ กำหนดการนำสินค้ากลับ ณ จุดย่อยไทยเก้าพันแปดกว่า ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะครู อาจารย์ และผู้เข้าร่วมแสดงงาน สามารถนำสินค้ากลับได้ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา โดยผู้จัดจะเปิดประตูโหลดที่ประตู ให้ผู้นำสินค้ากลับได้ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ขอบคุณค่ะ
จากวันนี้ ไม่มีตัวพุ่มพวง ฉันสูงคงยังเหลือแต่ดวงจันทร์ คำนี้ เป็นเพลงให้ กัน พุ่มพวงดวงจันทร์ คือดวงจันทร์ในดวงใจ คำนี้ เป็นเพลงให้ กัน พุ่มพวงดวงจันทร์ คือดวงจันทร์ ใน ดวงใจ สวัสดีทุกท่านเนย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  สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีน้องพี่ที่มาร่วมชมวันนี้ดนตรี ของเรานิยมมามาชื่นมาชมกันทุกคนเลยสวัสดีด้านซ้ายเนย เนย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  สวัสดีครับและท่านกรรมการสวัสดีทุกท่าน ที่มาวันนี้ตัวผมนี่นะ ขอสวัสดีทุกท่านจงแรงดี ถ้ามีเมตตาคุณครูท่านบอกว่าแกเสียงดีเป็นคนที่ดี ว่ามีปัญญาจะให้ไปร้องเพลงก็ไม่เข้าท่าเลยให้มาเป็นพิธีกรนา ในวันนี้นะก็ขอจับไม้ก็แลเป็นทำนองกลอนนะจะแลกอวยพรให้ท่านเปรมปรีสุขเกษมสำราญทุกท่านวันนี้ละขอให้ท่านโชคดีกันทุกทุกคนละพี่น้องวงดนตรีที่มาร่วมดูละขอให้ท่านจุกรูกันหน่อยสิจ้าท่านได้ตบมือละขอให้มีศรัทธาช่วยตบมือหน่อยนะ นึกว่าช่วยกันอยากจะลงไปกราบละแทบเท้าทุกท่านนะแต่
มาเยอะจังเลยทำลำบากจริงๆแล้ววันนี้วงดนตรีมาทั้งชายหญิงสนุกจริงๆทุกท่านยินยนออกจากบ้านตีสี่เราวิ่งรีบขึ้นรถ ขึ้นเนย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 ขึ้นรถตีสี่เราออกจากรีริมทางเราแวะอะไรทางทางก็มาเร็วๆมาถึงที่นี่เราจับฉลากเร็วๆจับมาได้สิบสอง ก็คอยนานนะจริงๆนานหรอกวันนี้นางรับมาท่านจ้าท่านจ้าจริงๆน้องพี่แต่วันนี้นอนนานก็นาตาไม่มีขอให้ท่านเปรมปีกันทุกๆคนคู่ชินและที่ท่านทองเนยครึ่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 งเนยถ้าผมเสียงดีแล้วขอตบมือหน่อยครับมาถ้าท่านตบครับและขอบคุณน้องพี่ทุกท่านนะครับและขอบคุณอีกทีสำหรับวันนี้ ต้องแลลา จริงๆครับ เชื่อ เย้เย้ พบกับนักร้องน้องใหม่ของเราครับ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องบอกว่าเราชอบเธอ ให้ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆ จะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตา ยิ้มให้กัน ไม่เห็นมีวี่แวว หน้าตาก็แล้ว คนสองก็แล้ว ไม่เห็นเธอพูดตั้งแต่เช้า ฉันยืนเจอละเมออยากเอ่ยให้คน ให้เธอตอบรักฉัน จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จะไหนสถานยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนพูดร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ